แดดร้อนแบบนี้นะ เอฟ ซี ผมว่าจะมานอนที่เถียงนาน้อยนะครับ แต่ว่าในขณะเดียวกันมีใครมาจองที่นอนค่อยเสียแล้วนะ เอฟ ซี ผมว่าจะมานอนเถียงนาน้อยของผมนะพี่น้อง เออ นี่โน่นบ้านผมพี่น้อง บ้านผมอยู่นู่นนะท่านผู้ชม บ้านผมอยู่นู่น ผมจะมานอนอยู่นี่ใน เอฟ ซี แต่ว่ามาเจอใครละนอน ไอ้ดำ มานอนเล่นนานหรือยังนี่ ฮะ ไปไหน โอ้ มานี่เร็ว มา มานอนด้วยกันเลยเร็ว มาเร็ว มา มานอนด้วยกัน โอ้ล่าสุดชวนหมานอนด้วยนะ เอฟ ซี หมาไม่ยอมนอนนะเดี๋ยวผมเอารถขึ้นไปจอด ที่ลานจอดรถส่วนตัวด้านบนท่านผู้ชม อืม อืมนี่ฮะเอารถมาจอดแล้วท่านผู้ชมเอออื้อหือบรรยากาศมันน่านอนมากเลยพี่น้องเลยอืมเย็นสบายโอ้อืมเจ้านาย เอฟ ซี เจ้าถิ่นกับเจ้าที่มันไม่เหมือนกันนะครับ วันนี้อากาศร้อนนะท่านผู้ชม แต่ว่ากระต๊อบน้อยเนี่ยมันเย็นนะ มันมีต้นตะขบนะท่านผู้ชม โอ้ต้นตะขบสุกแล้วนี่พี่น้อง ดูดูหมากตะขบ สุกเยอะเลยนะพี่น้องเอ้ย โอ้ตะขบสุกเยอะนะนี่ เราสามารถนอนแล้วก็เอาตะขบมากินได้เลยนะพี่น้อง เออเนาะกิ่งนี้นี่โยงลงมาหน่อยนึงนี่ก็กินสบายเลย มันไม่ร้อนนะ เอฟ ซี สังกะสีเนี่ย เพราะอะไร เพราะว่ามันมีร่มไม้อยู่ด้านบนนะครับ สังเกตดูว่า นี่สังเกตดู สังเกตดูลม เอฟ ซี ลมให้นอนเลยอยู่ตรงนี้นี่ แต่ว่ามันเย็นกว่าพัดลมอยู่บ้านนะพัดลมอยู่บ้านไอร้อนนะ เอฟ ซี อยู่นี่มันไม่ร้อนนะ สบายพี่น้องเอ้ย นี่ อืม นอนชิวเลย เจอเจ้าถิ่นเมื่อกี้นี่ เจ้าถิ่นเจอเจ้าที่ไล่พี่น้องเอ้ย โอเคครับผม ก็วันนี้ไม่มีอะไรนะครับ เดี๋ยวดูข่าวแล้วก็เล่าข่าวไปเรื่อยๆใน เอฟ ซี นะผมก็ฝากไว้เท่านี้ สวัสดีครับ